ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด เก้า กับ ห้า เจาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เน้น เก้าแปด เจาะ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด เน้น ห้าสอง ชุดสามตัว หก เก้า ห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ